สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสาธิตนะคะ การตกแต่งเค้กแบบง่ายๆกันเลยนะคะ สำหรับมือใหม่หัดปาดนะคะ ก็แนะนำเหมือนเดิมนะคะ แนะนำให้ใช้แป้นหมุนที่เป็นกระจกนะคะเขาเวลาหมุนเขาก็จะมีความเสถียรหรือว่ามีความทรงตัวแล้วก็นิ่งนะคะ ความเร็วระดับเดียวกันนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไม่มือในการแบบคอยหมุนแป้นหมุนอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามืออีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ เราจะต้องคอยปาด เดี๋ยวมันจะแบบอีกข้างหนึ่งก็ต้องหมุนให้เร็ว อีกข้างหนึ่งก็เกร็งจะต้องปาดให้สวยนะคะ มันจะรู้สึกเกร็งมากเกินไปนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ มือใหม่หัดปาดก็แนะนำให้ครีมอะค่ะ ใส่ถุงบีบ แล้วก็บีบลักษณะดังกล่าวนะคะ แล้วก็พยายามวางเนื้อเค้กนะคะ ให้อยู่ตรงกลางเค้กให้ได้มากที่สุดนะคะ สำหรับเทคนิคครูครูจะถนัดที่จะวางเค้กอะค่ะ บนกระดาษรองเค้กเลย แล้วก็ปาดเลยนะคะ ก็จะขี้เกียจยกนั่นเองนะคะ รวมถึงเวลาเราปาดถ้าเค้กมันเกิดเลื่อนไปเลื่อนมา สังเกตไหมคะว่าครูจะมีการติดเทปใสที่มุมทั้งสองด้านนะคะ ก็ไม่ไม่ต้องติดแบบกดแรงมากนะคะ ติดแบบปลายๆนั่นเองนะคะ สำหรับมือใหม่หัดปาดนะคะ เวลาปาดนะคะ พยายามให้ไพ่ค่ะ เอ่อ เกิดการแนบกับครีมให้ให้ได้มากที่สุดนะคะ หรือว่าเวลาปาดนะคะ พยายามให้โดนครึ่งหนึ่งของไพ่ค่ะ จะเกิดการปาด ที่เรียบได้รวดเร็วนะคะ เอ่อ ดีกว่าที่เราจะใช้สันมุมเล็กๆอะค่ะ คอยปาดนั่นเองนะคะ เวลาเราปาด ครีมอะค่ะ ถ้ามีไพ่ติด ที่ เอ่อ มีครีมติดอยู่ที่ไพ่ค่ะ ครูก็จะแบบ เห็นไหมคะ ครูก็จะไปด้านข้างเพื่อแบบปาดขอบขอบอ่างค่ะ เพื่อเอาครีมอะค่ะ ออกจากไพ่แล้วเราก็นำมาปาดใหม่ ก็จะทำให้เค้กอะค่ะของเราค่ะ เรียบได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ แต่หลายคนมือใหม่หัดปาดที่ให้ครูมาแก้ค่ะ จะไม่ค่อยเช็ด เราจะคิดไปเองว่าเออเดี๋ยวมันก็เรียบ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดไปเองที่เราใช้กระแสจิตเนาะ แต่ว่าในความเป็นจริงอะค่ะ มันไม่ใช่เนาะ โครงสร้างอาหารถ้ามันแบบมาเจอกันเยอะๆ มันจะไม่เกิดการเรียบนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจะไม่ได้ เร่งความเร็วของคลิปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าคลิปแบบว่า จริงๆเลยจากการปาดเค้กนั่นเองนะคะ ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นครูก็จะมาเก็บรายละเอียดด้านข้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่ครีมอะค่ะ เวลาเราปาดแล้วมันเกิดการยื่นนะคะ ก็จะใช้ไพ่เก็บนะคะ ให้รายละเอียด สำหรับมือใหม่หัดปาดนะคะ ที่ครูจะสังเกตนักเรียนในห้องจะ ปาดคิดว่าจะต้องแบบกดแรงแล้วถึงจะเรียบไม่ใช่นะคะ ยิ่งกดแรงครีมมันออกมาเยอะเดี๋ยวมันจะเห็นเนื้อเค้กเดี๋ยวเราต้องมาซ่อมอีกนะคะ หลังนั้นเราก็จัดตัดปลายถุงอะค่ะทำลักษณะดังกล่าวเลย หรือว่าใครจะใช้หัวเบอร์หนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าครูขี้เกียจนะคะ ก็ตัดปลายธรรมดา พยายามบีบให้แบบมันมีความต่อเนื่องเดี๋ยวมันจะขาดนะคะ ใครชอบแบบว่าโค้งมากโค้งน้อยอะไรเงี้ย ก็คือตามใจชอบได้เลยนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ คือเค้กเนี่ยมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ มันจะแบบบางจุดมันไม่ต้องแบบซีเรียสก็ได้นะคะ แต่บางจุดอาจจะต้องซีเรียส เช่นแบบว่าความเรียบของครีมหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามันเป็นลายตกแต่งนิดๆหน่อยๆ ถ้ามันเป็นศิลปะก็ก็ปล่อยผ่านไปแล้วเราก็ค่อยไปโฟกัสจุดอื่นกันนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีพื้นฐานแล้วนะคะ ก็เอาไอเดียนี้นะคะ ไปต่อยอดในธุรกิจของเรา แต่หากท่านใดยังไม่มีพื้นฐานต้องการให้ครูนะคะ เป็นที่ปรึกษานะคะ แล้วก็ สามารถลงเรียนนะคะคอร์สกับครูได้นะคะ ก็แปะรายละเอียดไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนั่นเองนะคะสำหรับมือใหม่หัดทำครูก็จะประเมินน้ำหนักมือแต่ละคนนะคะ ว่าแรงไปเบาไปจะได้แก้ในห้องเรียนได้ถูกนะคะ กลับไปก็ฝึกอีกนิดหน่อยแล้วก็คือทำขายได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาทำทิ้งให้เยอะๆนะคะ ก็คือจะปรับนักเรียนแต่ละคนนะคะ ให้ให้น้ำหนักไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่เบาไม่เบาเกินไป แล้วก็เวลาบีบครีมนะคะ ในห้องเราก็จะมีการฝึกการบีบครีมที่เป็นดอกๆนะคะ กันบ้างนั่นเองนะคะ จะได้รู้น้ำหนักมือของแต่ละคน แล้วก็กลับไปฝึกอีกนิดหน่อยนั่นเองนะคะ ก็จะเก่งเหมือนนักเรียนท่านอื่นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็วางสตรอเบอรี่นะคะในน้ำเชื่อม ในคลิปอะค่ะจะเป็นสตรอเบอรี่ในน้ำเชื่อมนะคะ ตาควีนนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อได้นะคะ ถ้าท่านใดมีสตรอเบอรี่สดก็จะสวยมาก แต่ว่าถ้าท่านใดสตรอเบอรี่สดหาไม่ได้ให้ใช้ตัวนี้ทดแทนไปก่อนนั่นเอง รวมถึงเวลาวางค่ะ ถ้ามันจะแบบขยับเขยื้อนมากเราอาจจะใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าหลอดอันเล็กๆค่ะ ปากเพื่อค้ำยันมันเพื่อบางทีลูกค้าเวลาขนส่งค่ะอาจจะเกิดการเคลื่อนย้ายที่รุนแรงเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะคะ ก็จะสวยงามตามในภาพเลยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นคอร์สยอดฮิตที่นักเรียนนะคะโรงเรียนนะคะ ตีเค้กมาสองสูตร batter นะคะ คือเป็นช็อกโกแลตกับ batter ที่เป็นเนื้อเค้กสีขาวนะคะ แล้วเราก็ใส่ไอเดียเข้าไปนะคะ ก็จะได้แบบว่าสินค้ามากมายตามในภาพเลยนะคะ ก็จะทำให้เวลาเราทำขายจริงอะค่ะ ลดระยะเวลาในการชั่งตวงไปได้หลายสูตรเลยนะคะ ก็จะมีเวลาเหลือกับครอบครัวมากขึ้น รวมถึงครูก็จะสอนเทคนิคอื่นๆนะคะ ที่ทำงานรวดเร็ว บางอย่างเรารวบรัดได้ก็คือรวบรัดได้นะคะ ไม่ต้องมายืนรอให้เสียเวลานั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ